เพื่อนมิ้นกับแม่เจมิ้นอยู่ไหนไม่รู้เจมิ้นยังมาไม่ถึงนะ
สวยจำไม่ได้เลยโทรไปยังไม่รับแต่ว่าพิมพ์ไปตามพิมพ์มาบอกตอนประมาณ
ครับสวัสดีครับบันทึกหน้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด กับเรียนขออนุญาตนะครับมาวันนี้เราก็จะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกเล่าเก่าเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกเก่าเรื่องเรื่องที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ งานกิจกรรมนะครับวันนี้งานกิจกรรมที่เรามาก็คืองานกิจกรรมงานทอดกฐินนะครับถวายแด่ณวัดเกาะเกียงนะครับณวัดเกาะเกียงนะครับก็ให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะฮะจริงๆแล้วนะฮะจริงๆแล้วในโรงทานนะครับในโรงทานแห่งนี้นะฮะเขาเริ่มแจกกันตั้งแต่หกโมงเช้า นะครับหกโมงเช้านะฮะก็มีตั้งแต่โจ๊กนะครับมีน้ำขนมมีน้ำส้มมีขนมบุฟเฟ่ นะครับบุฟเฟ่บุฟเฟ่นะฮะ นะครับก็ให้ดูบรรยากาศโดยรวมอันนี้ตอนสายอยู่ อันนี้เพิ่งแค่แปดโมงสิบนาทีนะครับผมเพิ่งจะทำคลิป นะครับแต่ทำภาพนิ่งไปชุดหนึ่งแล้วนะฮะให้ดูบรรยากาศนะครับเราเน้นหนักจัดเต็มกันในเรื่องโรงทาน มาหลายช็อตหลายตอนอย่างมากมายก็เนื่องจากทานนะครับทาน ทานนั้นเป็นพื้นฐานนะครับทานนั้นเป็นพื้นฐานทานนั้นเป็นบาทฐานของการฝึกนะครับฝึกศีลสมาธิและปัญญา นะถือว่ามีความสำคัญนะครับทานนี่ถือว่าเป็นทานมหาบารมีนะครับเป็นบารมีทานที่จะต้องบำเพ็ญในพระชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้านะครับในองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นะครับถือว่าทานมีความสำคัญมาก มากที่สุดกว่าในสามสิบ สามสิบทัศนะฮะบารมีทั้งสามสิบทัศ นะฮะก็ยกย่องให้ทานเป็นหนึ่งนะครับก็ให้เห็นดูบรรยากาศท่านผู้ใจบุญ นะครับผมอาจจะยังไม่ได้เฉพาะเจาะจงลงในแต่ละโรงทาน นะครับลงในแต่ละโรงทานเราขออนุญาตนำภาพรวมมาก่อน นะเหตุที่ผมมักจะกล่าวถึงโรงทาน นะประเภทของโรงทาน หรืออะไรอะไรที่เกี่ยวข้องกับโรงทาน หรือแม้แต่เราจะเรียกกันว่าโรงทานโรงธรรม นะครับก็ให้ได้เห็นความศรัทธาความศรัทธา นะเพราะคำว่าทาน เป็นบาทฐานรองรับนะครับเป็นบาทฐานรองรับ ในการทำคุณงามความดีทั้งหลายแหละ นะฮะการตัดความตนีทีเหนียว ออกจากจิตใจนะครับออกจากจิตใจ นะครับ การให้ความเมตตานะฮะความรักความเมตตาความกรุณานะฮะที่เป็นพรหมวิหารธรรม นะครับก็ให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะฮะก็ในโรงทานนะครับในที่นี้ก็ยังมีทั้งก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยว นะขนมนมเนยนะฮะขนมโดนัทนะครับ ขนมไทยๆหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะให้เราได้ นะมาร่วมบุญร่วมบุญนะฮะร่วมบุญร่วมอนุโมทนานะครับวันนี้ก็อิ่มบุญนะอิ่มบุญ นะฮะแล้วก็ประหยัดเงินประหยัดทรัพย์กันไป นะครับวันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นโอกาสนะฮะเป็นโอกาส นะครับของทุกท่านที่มาร่วมทำบุญแล้วก็จะมาร่วม นะครับสังสรรค์รับประทานอาหารร่วมกันบางท่านก็ นะครับอย่างที่เราเห็นอยู่ก็ มีอ c เซสซอรี่มีอุปกรณ์มีถุงนะมีถุงมีกระสอบมานะฮะบางท่านก็ไม่ได้มีอะไรมาก็มาเดิน นะมาเดินรับของแจกของทานไป นะครับ อันนี้โรงทานของผู้ใหญ่ ของบ้านหมู่ห้าเรา นะหมู่หมู่ห้าบ้านเกาะเกียงเขาเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้ง อันนี้ขอจองไว้สี่ไม้นะ
สี่ไม้ยี่สิบ
เอาเอามีการขายกันอีกเอา ไม่เอาไม้ก็ได้เอาแต่หมูอย่างเดียวอ่ะ
สี่สิบ
เออหนักกันใหญ่เลย อ่าที่ที่คนบอกนี่ไม่ใช่เจ้าของไม่ได้เจ้าภาพโรงทานนะ ถ้าไม่ใช่เจ้าภาพโรงทานก็มาช่วยเฉยๆ เออนะฮะเราก็มาดู อุ้ยมีน้ำมีอะไรเยอะแยะนะฮะมากมายตรงนี้นะครับ โอ้ขนมไทยๆขนม ข้าวเกรียบปากหม้อเมื่อกี้ผมแวะมามาถ่ายภาพนิ่งเข้าไปแล้ว นะฮะเราก็แอบมาดูเขาหน่อยนะครับ เป็นขนมอะไรเนี่ยถั่วแปบหรืออะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ย
แต่แป้งสด
อ๋อถั่วแปบแป้งสดอ๋อมันบางทีบางอย่างเราก็ เรียกไม่ถูกไม่รู้จักนะครับอ่ะให้ดูกรรม ให้ดูกรรมกรรมวิธีในการทำ นะฮะเราต้องไปทานกับน้ำตาลป่ะหรือ
ไม่กับเนยจ้ะ
อ๋ออ๋อเอาน้ำตาลใส่ โอเคโอเคนะฮะนี่ก็ลูกศิษย์ของนะครับพระเดชพระคุณท่านนะครับท่านพระมหาด็อกเตอร์บัญญัติสุจิโตนะฮะ นะครับก็มาร่วมงานร่วมพิธีมาร่วมทำบุญอยู่บ่อยๆเห็นหน้าคุ้นตากันดี นะครับวันนี้เราก็ได้เห็น ถั่วแปะ แป้งสดอ่าโอ้ขนมไทยๆ นะครับเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมไปโรงอื่นต่ออีก เอ่อจองไว้กล่องนะ <laughs> มาขอจองให้อีกแล้ว นะครับ เอาน้ำหมดแล้วเหรอเนี่ย โอ้ว่องไวทันใจ อ๋อไม่เป็นไรผมไม่ทานน้ำน้ำอารมณ์ครับเออขอบคุณมากครับขอบคุณมาก นะฮะถ้าลงไหนผมมาผมถ่ายภาพนิ่งไปแล้วแต่ผมถ่ายเอ่อวิดีโอไม่ทันก็หมด นะฮะอ่าเราก็มาดู
เวลาเป็นนางแบบ
โอ้มีนางแบบด้วยอ่ะมาดูเจ้าภาพโรงทานนี้เข้าทอดกันใหม่ๆสดๆข้างหลัง นะครับ นะฮะก็เข้าแถวต่อคิวรอคิวกัน นะครับ อ่ามาจากไหนเนี่ยมาจากไหนสองคนนี้อ๋อมาขอน้ำเด็กน้อยไม่เป็นไร เด็กน้อยมักจะได้รับสิทธิพิเศษเสมอเสมอ นะฮะได้รับสิทธิพิเศษเสมอด้วยความเป็นเด็กนะครับด้วยความเป็นเด็ก อ่ารอสักครู่นะครับรอสักครู่ใจเย็นๆอันนี้ผมให้ดูภาพรวมดีก่อนวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งวันที่เป็นมหกรรมนะฮะมหกรรม นะครับในการรวมญาติสนิทมิตรสหายนะครับวันนี้ก็จะมีหลายวัดด้วยกันนะฮะทั้งวัดเกาะเกี้ยง นะครับวัดตาลนะครับวัดเตยวัดป่าเลไลในย่านนะฮะปทุมธานีบางคูวัด นะครับกับนนทบุรีบางตะไนนะครับ ตอนนี้ผู้คนยังไม่มากมายนะครับก็ยังพอมีพื้นที่นะครับพื้นที่ นะครับ นะฮะเดี๋ยวผมคงจะพูดเรื่องถึงอานิสงส์ของทานนะฮะให้ได้สดับรับฟังกันไปนะครับไม่ได้ไปแข่งกับใครอะไรใครนะแต่อย่าบอกให้ทราบท่านทราบถึงเรื่องของทานเรื่องของทานที่เป็นพื้นฐานเป็นบาทฐาน นะครับของคุณงามความดีทั้งหลายในพระพุทธศาสนานะครับ ก็คงจะต้องขออนุญาตนะขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเราจะ เจาะลึกกันไปในแต่ละช่วงเวลานะครับ
ละ ละ
หืม
สองสองเจ้าเนี่ยให้เขาอันเดียวได้ไง
ต้องต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ครับต้องแจ้งหน้าที่
หรือบอก ต้องจองเหรอ
ต้องต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ครับต้องแจ้งหน้าที่ ตอนตอนที่เขามาแจกมาอะไรเนี่ยต้องแจ้งเขา นะฮะว่ามามาสองเจ้าภาพมาอะไรต้องต้องบอก อันนี้ผมผมก็ไม่ทราบผมไม่มีรายชื่อ
ไม่เราของเขาสองคนเนี่ยของมันเยอะขึ้นมันจะครึ่งนึง
อ๋อครับ เดี๋ยวต้องบอกต้องบอกท่านที่เขาดูแลรับผิดชอบตรงนี้ผมผมไม่ได้ดูแลตรงนี้ นะครับ อ่าอ่าบอกกันได้บอกกันได้ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวมันไม่กินเรามา